ธิดาลูกทุ่งไทยขวัญใจมหาชน ต้นข้าวสุปรียา กับลีลาการออดอ้อน บนเวทีพูดจาฉะฉาน เก่งเกินวัย เด็กมหัศจรรย์ เด็กอัจฉริยะของ FC จ้า
ขอบคุณค่ะ หนูขออนุญาตกราบทักทายแฟนเพลงทุกๆท่านนะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ทางโซเชียลนะคะ ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ ทั่วประเทศไทยเลย และที่สำคัญนะคะ ต่างประเทศด้วยนะคะ ทุกๆทุกๆมุมโลกเลยนะคะ ที่ติดตามแล้วก็ดูกันอยู่นะตอนนี้นะคะ ขอบคุณทางบ้านนะคะ ทางบ้านสีดำ ทางบ้านสีดำทั้ง สี่หมื่น กว่าคนนะคะ แล้วก็ทางบ้านแดงด้วยนะคะ ในช่องหนูอีก หนึ่งหมื่น กว่าคนนะคะ แล้วก็ในบ้านฟ้าด้วยนะคะ อีกจำนวนหลายพันคนนะคะ เอ่อโอ้ รวมๆแล้วในช่องหนูเนี่ยก็ดูหนูอยู่ สี่ห้าหมื่น กว่าคนเลยนะคะ ค่อนข้างเยอะมาก ขอบพระคุณมากๆค่ะ และที่สำคัญนะคะ พ่อแม่ที่นั่งอยู่ตรงนี้ทุกๆท่านเลย ที่มาให้กำลังใจหนูนะคะ เสียงปรบมือดังๆ ให้ทุกให้สุพรรณบุรีด้วยจ้า ขอบพระคุณมากนะคะ ขอบพระคุณมาก ดินแดนแห่งเมืองลูกทุ่ง แห่งเพลงลูกทุ่งนะคะ เป็นดินแดนที่ยิ่งใหญ่นะคะ เป็นมีขุนพลเพลงลูกทุ่งนะคะ แล้วก็มีราชินีลูกทุ่งที่หนูรักนะคะ ทั้งหมดล้วนแล้วแต่อยู่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ หนูเองก็เป็นจังหวัดใกล้กัน <laughs> อยู่เมืองกาญนะคะ ใกล้ๆสุพรรณบุรีนะคะ วันนี้หนูก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะคะ แล้วก็ภาคภูมิใจมากๆด้วยนะคะ ที่ได้มาสุพรรณอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็พ่อแม่เนี่ยให้การต้อนรับหนูดีเสมอนะคะ ที่สำคัญฝนไม่ตกจ้า ปรบมือหน่อยจ้า โอ้โห วันนี้โชคดีจังเลย ฝนไม่ตกแล้วก็จะไม่ตกตลอดไปนะ เพราะพรุ่งนี้ก็มีงานอีกนะคะ พ่อแม่ร้อนไหมจ๊ะ ไม่ร้อน ไม่ร้อนน่ารักมากนะคะ อะไรนะ ไม่ร้อนแต่หนาว ยังยังหรือเปล่า ยังโห ส่งมาหนูก็นึกว่าว่าพางทางซ้อมซะแล้ว <laughs> หนูเอ่อตอนนี้นะคะ ก็มีโอกาสดีๆนะคะ หนูได้มาขึ้นเวทีนะคะ สอนสุพรรณโชว์สม่ำเสมอนะคะ ด้วยความรักแล้วก็ความเมตตาของพ่อแขกกับแม่หนิงนะคะ แล้วก็อาจารย์นักดนตรีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พลาดไม่ได้นะคะ ที่จะร้องเพลงปู่สักหนึ่งบทเพลง ใครอยากฟังมั่งยกมือ เฮ้ย ไหนใครอยากฟัง test เสียงหน่อย โอ้โห โอเคเลย อยากฟังจริงๆนะคะ มาฟัง